หันธรรมยังโอวาทาปาติโมกขะคาทายโย ภนามเส
สัพพะปาปัสสะ อะกะระณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุสลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ผ่องใส เอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโปตีติขา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นะหิปัพพชิโตปรูปฆาตี ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสามโนโหติปรังวิเหทยันโต
ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่
ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโทอนุปฆาโต การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมกเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิตเตจะอาโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธานาสาสนังธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
หันธรรมยังโอวาทาปาติโมกขะคาทายโย ภนามเส
สัพพะปาปัสสะ อะกะระณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุสลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ผ่องใส เอตังพุทธานะสาสนังธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันติปรมังตโปตีติขา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนะหิปัพพชิโตปรูปคาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสามโนโหติปรังวิเหทยันโต
ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่
ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโทอนุปฆาโต การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคปันตัญจะสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิตเตจะอาโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธานาสาสนังธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
หันธรรมยังโอวาทปาติโมกขคาถาโย ภนามเส
สัพพะปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ผ่องใส เอตังพุทธานาสาสนังธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันติปรมังตโปตีติขา
ขันติ คือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนะหิปัพพชิโตปรูปฆาตี ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสามโนโหติปรังวิเหทยันโต
ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่
ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโทอนุปฆาโต การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมกเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคปันตัญจะสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิตเตจะอาโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธานาสาสนังธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หันธรรมยังโอวาทปาติโมกขคาถาโย ภนามเส สัพพะปาปัสสะอะกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ผ่องใส เอตังพุทธานาสาสนังธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันติปรมังตโปตีติขา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนะหิปัพพชิโตปรูปฆาตี ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสามโนโหติปรังวิเหทยันโต
ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่
ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโท อนุปฆาโต การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย ปาติโมกเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์ มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนัง การนอน การนั่ง ในที่อันสงัด อาทิจิตเตจะอาโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง เอตัง พุทธานะสาสนัง ธรรมหกอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หันธรรมยังโอวาทปาติโมกขคาถาโย ภนามเส สัพพะปาปัสสะอะกะระณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุสลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ผ่องใส เอตัง พุทธานะสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติ ปะระมัง ตะโป ตีติกขา ขันติ คือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานัง ปะระมัง วะทันติ พุทธา ผู้รู้ทั้งหลาย กล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นะหิ ปัพพชิโต ปะรูปะฆาตี ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย สามโณ โหติ ปะรัง วิเหทยันโต
ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่
ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อะนูปวาโท อะนูปฆาโต การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย ปาติโมกเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์มัตตัญญุตาจะ ภัตตัสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิตเตจะอาโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธานาสาสนังธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หันธรรมยังโอวาทปาติโมกขะคาทายโย ภนามเส สัพพะปาปัสสะอะกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ผ่องใส เอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโปตีติขา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นะหิปัพพชิโตปรูปคาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสามโนโหติปรังวิเหทยันโต
ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่
ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโทอนุปฆาโต การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิตเตจะอาโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธานาสาสนังธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หันธรรมยังโอวาทะปาติโมกขะคาทายโย ภนามเส
สัพพะปาปัสสะ อะกะระณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุสลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ผ่องใส เอตังพุทธานะสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโปตีติขา ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลาย กล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นะหิปัพพชิโตปรูปฆาตี ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย สามโนโหติปรังวิเหทยันโต
ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่
ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโทอนุปฆาโต การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย ปาติโมกเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์ มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนัง การนอน การนั่ง ในที่อันสงัด อาทิจิตเตจะอาโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง เอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมหกอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
หันธรรมยังโอวาทะปาติโมกขะคาทายโย ภนามเส
สัพพะปาปัสสะ อะกะระณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุสลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ผ่องใส
เอตังพุทธานะสาสนังธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันติปรมังตโปตีติขา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนะหิปัพพชิโตปรูปคาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสามโนโหติปรังวิเหทยันโต
ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่
ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโทอนุปฆาโต การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคปันตัญจะสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิตเตจะอาโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธานาสาสนังธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หันธรรมยังโอวาทปาติโมกขะคาทายโยภนามาเส สัพพะปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสุปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ผ่องใส เอตังพุทธานาสาสนังธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันติปรมังตโปตีติขา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนิพพานังปรมังวทันติพุทธาผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนะหิปัพพชิโตปรูปฆาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสามโนโหติปรังวิเหทยันโต
ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่
ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโทอนุปฆาโต การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมกเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคปันตัญจะสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิตเตจะอาโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธานาสาสนังธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย